สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านช่องตามฮอยอารยธรรมนะครับมื้อนี้อาจารย์สนชัยหลังจากทำพิธีบวงสรวงไหว้ครูเรียบร้อยแล้วนะครับก็สบายเอิกสบายใจ สิ่งที่ FC ทุกท่านได้เห็นอยู่เบื้องหน้านี่เป็นบายศรีที่ขึ้นหานบวงสรวงประรำพิธีใหญ่พ่อปันว่าวงดนตรีวงหมอลำคณะใหญ่พุ่นล่ะพี่น้องนี่นะครับ กลุ่มเทศบายศรีมาเนี่ยสามกลุ่มนำกัน มีกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามนี่บายศรีใหญ่เนี่ยบายศรีเปิดสี่ทิศนี่บายศรีเปิดสี่ทิศอันนี้ก็บายศรีธรรมจักรก็ได้หลายอย่างหลายแนวนะครับอยู่นี่อันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มน้อยๆนี่เป็นกลุ่มของกุมารนี่นะครับขนลงมาไว้จากประลัมพิธีแท่นบวงสรวงนะครับก็มีเศียรปู่นวโกฏปู่ฤาษีนวโกฏอยู่ทั้งสุดหมู่ทั้งนั้นอันนี้ก็เศียรปู่อนันตนาคานาคราชแล้วก็มีปู่ยักษ์เวสสุวรรณนะครับของพวกนี้จะขึ้นไปเป็นขันคู่ของสาวน้อยนี่องค์พระพิฆเนศสีทองนี่เสียวขึ้นบนเวทีสาวน้อยลำเพลินวงที่สองก็จะมีหลวงพ่อห้ามจนนั่นหลวงพ่อห้ามจนดำๆนี่นะครับอันนี้ก็องค์พระนเรศวรของพวกนี้เนี่ยได้เอาขึ้นไปบวงสรวงก่อนที่จะไปขึ้นขันคู่วงที่สองของลำเพลินสาวหน่อยของเฮียหน่อยนะนี่ก็เลยบ่ทันได้เก็บหยังเพราะว่าปู่เพิ่นว่าเอาเข่าคำว่าเอาเข่าเนี่ยก็คือเอาเข่ามาอย่าเพิ่งเอาออกอย่าเพิ่งเก็บอะไรออกนี่ข้างนี้ก็จะมีอาวุธของปู่นี่ดาบองค์พระพิฆเนศวรนี่องค์แม่อุมาเทวีแล้วก็มีองค์พระพิฆเนศแล้วก็มีพระกฤษณะแล้วก็มีกุมารนาคาเศียรพ่อปู่นี่นะครับที่เอาขึ้นไปบวงสรวงเพื่อที่จะอัญเชิญไปสาวน้อยลำเพลินวงสอง อันนี้ก็จะเป็นบายศรี บายศรีเขาเรียกว่าบายศรีเปิดพรหมโลกทั้งสี่ทิศ มีนาคเฝ้าหมดทั้งสี่ทิศ นะครับ อันนี้ก็เป็น ภายในตำหนักของเฮา อันนี้ก็เป็น ของที่ลูกหลานร่วมใจกันมาเอามาตีใบเอามาตีบวงสรวงปีนี้ นี่ เอามาตี งานบวงสรวงปีนี้ร่วมด้วยช่วยกัน ระฆังก็มีนี่ ลั่นฆ้องหลังระฆังถวายฆ้องระฆังก็แสดงว่า นี่ ชื่อเสียง ตีค่อยๆดังแห้งๆนะครับ บัดนี้สิพาไปเบิ่งโตดีบัดนี้ โตดีที่เพิ่นจุดประทัดนี่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาอันนี้คือเลขประทัด เลขประทัด เห็นบ่ ชัดเจนบ่ เลขประทัด สิพาไปเบิ่งเลขอ่างน้ำมนต์บัดนี้ เลขอ่างน้ำมนต์ตอนบวงสรวง อาจารย์สนชัยปู่สนชัยบ่ได้ถ่ายแล้วก็บ่ได้โพสต์จักเทื่อ ไปเบิ่งอยู่ข้างนอกอ่างมันยกบ้างบ่ได้ ยังบ่ทันได้อาบน้ำอยู่นี่อาบน้ำมนต์อยู่นี่ ก็เลยว่าเลข เพิ่นเฮ็ดน้ำมนต์ให้นะปู่เพิ่นมาเฮ็ดน้ำมนต์ให้นะ เพิ่นหยดเทียนน้ำมนต์ไปมันสิเป็นจังซี่ นี่อ่างน้ำมนต์น่ะเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เป็นเลขหยังล่ะ เบิ่งเอา เบิ่งจังหนึ่งก็850 853 3050เนาะนี่เนาะ เบิ่งเอาเด้อนี่ FC นี่ให้เบิ่งคักๆเลยเนี่ย เบิ่งคักๆ850 853เนี่ยเบิ่งได้ เป็นได้ เป็นในลักษณะนี้เฮาก็ ลองพิจารณาเบิ่งงวดนี้ล่ะ ผู้ใดเบิ่งแล้วก็แชร์ต่อกันไป ช่วยแชร์ต่อกันไปด้วย นะครับ นี่ ปู่โสมเพิ่นก็ให้โชค บ่หันปู่โสมเพิ่นก็ให้โชคเห็นบ่ 81 เห็นบ่ เห็นบ่ 81 เนี่ย อันนี้มันออกไปแล้ว บ่ต้องไปสนใจ ออกไปแล้ว ออกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นองค์พระพิรุณทรงนาคเนี่ย ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นมาเฮ็ดไว้ ปั้นไว้นี่ ยามเพิ่นไปเล่นไสจั่งซี้ เพิ่นกะระลึกนึกถึงจุดธูป 22 ดอก บอกองค์พระพิรุณทรงนาคว่า ปัดหนักให้เป็นเบา พายุมาหรือฝนมา ก็ขอให้ลูกหลานได้ปลอดภัย นี่ละนะครับ อันนี้เป็นต้นผ้าป่าวันเกิดเนี่ย บวงสรวงคนก็มาทำงาน ทำบุญวันเกิด ผู้นั้นก็มาปัก ผู้นี้มาปัก ต้นนี้จะเอาไปวันที่ 14 นี่ครับ ไปสร้างศาลา ผู้ใดมาทำบุญนำปู่สนชัย ก็จะพาไปถวายเป็นต้นบุญหมดนะครับ เนี่ยเก็บไว้เนี่ย เก็บไว้ต้นบุญ เอาละครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อน อย่าลืมซอยแชร์กันไปนะครับ ช่วยแชร์ต่อๆ กันไป คลิปหน้าอย่าลืมกันแล้วกันนะครับ กำลังประมวลภาพเพื่อที่จะให้ทุกท่านทุกคนได้เบิ่งมื้อวันไหว้ครู มื้อบวงสรวงงาน มีผู้ใดมาแน่ ศิลปินผู้ใดมาแน่ เดี๋ยวพ้อกันในคลิปต่อไปนะครับ